แมนยูแม่งเล่นน่าเบื่อ นักเตะแม่งกระจอกผู้จัดการทีมแม่งไม่ดีพอนี่คือคำพูดที่เราได้ยินซ้ำๆครับมาตลอดหลายปี เกี่ยวกับคำวิจารณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมที่แบกชื่อเสียงมาจากไหนครับ พวกเขามักจะเดินกลับออกไปพร้อมกับชื่อเสียเสมอครับ และความเป็นจริงที่น่าเจ็บปวดคือตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคำวิจารณ์ต่างๆ ล้วนมาจากอดีตตำนานของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นรอยคีนบ้างพอลสโคบ้างเวนรูนี่บ้างแกรี่เนวิลบ้างคำวิจารณ์มาจากตำนานเสมอครับ แม้แต่รูเบนอโมริมครับผู้จัดการทีมคนล่าสุดก็ยังไม่พ้นเสียงวิจารณ์เหล่านี้ นี่คือเสียงวิจารณ์จากอดีตนักเตะที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่ในอดีต แต่ตอนนี้ครับเสียงของพวกเขาเนี่ยกลับดังก้องไปทั่วสื่ออีกครั้ง พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลครับ พวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ และตอนนี้ครับพวกเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติจนที่ต้องกล้าที่จะออกมาพูดครับ โดยวัดจากประสบการณ์ที่ตนเนี่ยเคยผ่านมาในฐานะนักเตะของยูไนเต็ด พวกเขาเหล่านี้วิจารณ์ปีศาจแดงยุคของอโมริมไว้อย่างไรบ้าง แล้วคำวิจารณ์เหล่านี้เนี่ยสร้างผลกระทบต่อยูไนเต็ดอย่างไร มันมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากันที่ตำนานมานั่งวิจารณ์นักเตะอยู่แบบนี้ วันนี้เรามีคำตอบกับขอบสนาม INSIDE ครับ ประเด็นแรกครับ เสียงของอดีตสะท้อนความจริงในปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของรูเบนอโมริมครับกำลังเผชิญแรงกดดันจากหลายทิศทาง ไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นในสนามที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่รวมถึงเสียงจากอดีตนักเตะที่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แมนยูไนเต็ดที่พวกเขารู้จัก เช่นรอยคีนครับเคยออกมาวิจารณ์ว่าแมนยูชุดนี้มันดูเหมือนเด็กเล่นฟุตบอลเลยครับ โดยคีนบอกว่ามันน่าตกใจเพราะนี่มันไม่ใช่ยูไนเต็ดที่เรารู้จักพวกเขาน่าเบื่อ ไม่มีความกระหาย ไม่มีไอเดียใด ๆ เลย ผมมองเห็นแต่ปัญหาทุกด้านเลยและผมไม่เข้าใจเลยนะ พวกเขาเนี่ยไม่มีความกระตือรือร้นกันสักนิด ใช่ เราคุยเรื่องแท็กติกกันได้ แต่คุณจำเป็นต้องเล่นด้วยความกระตือรือร้นด้วย นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณกำลังเล่นด้วยระบบอะไร เพราะถ้าไม่มีความกระตือรือร้นเนี่ย คุณก็จะไม่มีทางเข้าใกล้ใครได้เลย และคุณต้องไล่ pressing คู่แข่งให้ดี บางทีคุณอาจเผลอชมพวกเขาที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่ฟอร์มแบบนี้เนี่ยมันไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลยสักนิด ซึ่งนี่คือคำวิจารณ์ของรอยคีนที่เกิดขึ้นในเกมที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ในศึก FA คัพครับ ซึ่งเขาด่าแมนยูทั้งที่แมนยูเข้ารอบนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับคีนก็เหมือนจะพูดถูกนะครับ เพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยก็ตกรอบใน FA คัพกับการต้องเจอกับฟูลแลมครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่มันย่ำแย่อยู่ดี แถมก่อนหน้านี้ครับคีนยังเคยเตือนอโมริมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่านักเตะชุดนี้เนี่ยมีแต่พวกดัดๆมีแต่พวกอ่อนๆ โดยคีนระบุว่าคำว่าน่าเบื่อเนี่ยมันอาจดูแรงไปหน่อยนะ แต่พวกแม่งอ่ะไม่มีความมั่นใจเลยยูไนเต็ดชุดนี้เนี่ยไม่มีแววที่จะกลับไปอยู่บน top four ได้เลย ความเป็นจริงก็คือแมนยูไนเต็ดชุดเนี้ย มันธรรมดากันทุกตำแหน่งเลย พวกแม่งไม่มีอะไรพิเศษเลย จนตอนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันเงียบอย่างกับเป่าสาก ถึงขนาดที่ว่าผมเนี่ยรู้สึกโคตรดีใจเมื่อผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน นี่คือความคิดเห็นของอดีตกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ครับ และคำพูดของเขาก็ถูกส่งต่อไปหาอโมริมเสมอ เช่น ครั้งหนึ่งรอยคีนเคยประกาศว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสเนี่ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีม จนนักข่าวได้นำประโยคนี้ของคีนไปถามอโมริมว่าเขารู้สึกอย่างไร จนอโมริมครับต้องตอบโต้อดีตตำนานนักเตะของตัวเอง ทั้งที่ตัวเขาเนี่ยเพิ่งมารับงานได้ไม่นานครับ โดยอโมริมครับระบุว่าผมได้ยินเรื่องนั้นที่คีนพูดแล้ว ผมมีความคิดเห็นแตกต่างจากรอยคีนนะ และผมคิดว่าความเห็นของผมเนี่ยมีความสำคัญมากกว่ารอยคีน เพราะผมเป็นโค้ชและบรูโน่มีความสำคัญกับสโมสรเรา โดยเฉพาะสำหรับผมเขากำลังเล่นได้ดีในช่วงเวลาที่ทีมเนี่ยกำลังลำบาก เขาต้องการแบกรับความรับผิดชอบเสมอ ซึ่งอโมริมครับคือโค้ชหนุ่มที่ไม่มีทางเลือก เขาต้องยอมมีปัญหากับอดีตตำนานด้วยการโต้เถียง เพื่อโดดมาปกป้องลูกทีมตัวเอง ซึ่งปัญหาคือไม่ได้มีแค่รอยคีนนะครับที่เป็นตำนานแล้วต่อคิวลงมาวิจารณ์อโมริมแล้วก็นักเตะแมนยูชุดนี้ เพราะนอกจากคีนครับก็ยังมีคนอื่นๆอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ที่เคยระบุว่าอโมริมเนี่ยมีความผิดพลาดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้แผนที่ดูไม่เข้ากับนักเตะ หรือแม้แต่การวิจารณ์ตรงๆว่าอโมริมเนี่ยพลาดครับที่ไม่เก็บรุดฟานิเตลอยเอาไว้ โดยริโอกล่าวไว้ว่านักเตะต้องการรุดเราอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดความปั่นป่วนมากมาย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการทีมกับผู้เล่นบางรายดูเหมือนจะแตกแยกและแตกหัก จนไม่สามารถย้อนกลับไปให้มันดีเหมือนเดิมได้ และดูเหมือนว่าแฟนบอลเนี่ยจะตัดสินใจไปแล้วว่านั่นคือจุดจบ และแล้วผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอโมริมก็เดินเข้ามา นักเตะเริ่มชอบรุดนักเตะมักออกมาชื่นชมรุดว่ารุดเนี่ยเป็นคนใส่ใจใน detail เล็กๆเสมอ ทั้งในเชิงแท็กติก ในเชิงส่วนบุคคล และในเชิงฐานะทีม และพวกเขามีความรู้สึกว่าเราต้องทำผลงานให้ดีเพื่อคนคนนี้ที่ชื่อว่ารุดฟานิเตลอย เรานั่งรอผู้จัดการทีมที่เข้าถึงตัวนักเตะ เรามีคนอย่างรุดในตอนนั้นแล้ว แล้วทำไมคุณต้องไปไล่คนอย่างรุดออกล่ะ มันเป็นปัญหาและเป็นคำถามที่ใหญ่หลวงที่สุดสำหรับผู้จัดการทีม เขาจะต้องตัดสินใจเองว่าจะเก็บรุดไว้หรือไม่ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากเพราะคุณต้องมี character ที่ยอดเยี่ยม และสำคัญที่สุดต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณตัดสินใจ เพื่อบอกว่าผมไม่สนว่าใครจะอยู่ข้างๆตัวผม ผมทำได้ คุณต้องคิดให้ดีว่ารุดจะเป็นประโยชน์หรือทำให้ตัวเองเสียสมาธิ และก็อย่างที่เราทราบครับอโมริมไม่เลือกเก็บรุดไว้ นอกจากนี้ครับริโอยังเคยประกาศว่ามีนักเตะ 4 คนที่ไม่เหมาะกับระบบของอาโมริม ทั้งที่หน้าที่ตรงนี้ครับมันเป็นหน้าที่ของอโมริม แล้วก็ทีมงานหลังบ้านต้องเป็นคนจัดการครับโดยริโอบอกว่าเซิร์กซี เดอลิก แม็กไวฮอยลุนไม่ใช่นักเตะที่เหมาะสมกับระบบอาโมริม ผมเคยดูสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นมาบ้าง โดยเฉพาะในถ้วยยุโรป พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เข้าใจระบบเป็นอย่างดี และมีพลังงาน นั่นคือจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมนั้นเนี่ยแข็งแกร่ง และเป็นจุดเด่นของทีมที่ดีที่สามารถคว้าชัยชนะได้ ขณะที่แมนยูทีมนี้เนี่ยยังดูไม่คล่องตัว และดูไม่มีพลังแบบที่ลิสบอนเป็น ซึ่ง บางทีนะครับอโมริมเนี่ยอาจจะคิดแบบเดียวกับริโอก็ได้แต่นั่นคือสิ่งที่อโมริมต้องการจากอดีตตำนานจริงๆเหรอในการให้ออกมาชี้แทนเขาว่าเฮ้ยใครดีพอใครไม่ดีพอและการที่ตำนานออกมาทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้งานของอโมริมง่ายขึ้นจริงๆหรือเปล่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปอย่างพอล สโคนะครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยวิจารณ์ว่าแมนยูไนเต็ดห่วยแตกในเกมที่พลิกชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 จากแฮตทริกของอามัด ดิยาโลครับจนอโมริมเนี่ยต้องออกมาตอบโต้พอล สโคว่าเฮ้ยได้โปรดให้ความเป็นธรรมต่อนักเตะบ้างนี่คือการพลิกมาคว้าชัยชนะนะทำไมถึงต้องด่าอยู่ซึ่งนอกจากนี้ครับสโคยังเคยออกมาวิจารณ์ว่าทีมชุดนี้มีความน่ากังวลว่าเฮ้ยมันจะตกชั้นเอานะไม่ซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นหน้าโดยสโคระบุว่ามีบางสิ่งที่ผมกังวลมีหลายสิ่งที่อโมริมต้องทำโดยเฉพาะในตลาดซื้อขายแต่ผมมองไม่เห็นเลยว่าทีมชุดนี้มีใครเป็นนักเตะตัวหลักบ้างคุณดูลิเวอร์พูลสิผู้รักษาประตูก็ยอดเยี่ยมกองหลังก็ยอดเยี่ยมจะกองหน้าหรือกองกลางก็ยอดเยี่ยมผมไม่เห็นว่าแมนยูไนเต็ดจะมีตำแหน่งไหนที่มันยอดเยี่ยมเลยผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีผู้รักษาประตูคนใหม่อาจต้องมีเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่2คนมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่2คนและกองหน้าตัวใหม่2คนโอเคผมยอมเลือกมิดฟิลด์ตัวกลางแค่1คนและกองหน้าตัวเป้าแค่1คนก็ได้แต่คนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยจะต้องมีความโดดเด่นมีคุณภาพและมีความเป็นตัวของตัวเองเมื่อคุณมีความโดดเด่นแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเพิ่มส่วนต่างๆเข้าไปได้แกนหลักและแกนกลางนั้นนะสำคัญมากหากพวกเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยมันอาจฟังดูไร้สาระนะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นตั้งแต่ผู้จัดการทีมคนนี้เข้ามาเนี่ยแมนยูอาจตกชั้นว่ะผมบอกได้เลยว่าทีมชุดนี้มันห่วยแตกมากเลยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าการวิจารณ์ครั้งนี้เนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกับการที่สโคกำลังจะคิดแทนอโมริมแทบจะเป็นการวางแผนเสริมทัพให้อโมริมเลยด้วยซ้ำครับทั้งที่สโคอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังมีข้อจำกัดอะไรบ้างในเรื่องการเงินแถมสโคไม่ได้แค่วิจารณ์อโมริมจากการสัมภาษณ์หรือนั่งวิจารณ์เท่านั้นครับเขาเคยโพสต์แซะอโมริมในอินสตาแกรมครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของอโมริมเรื่องการปรับเอาแพทริกดอกูเนี่ยไปเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาว่าสลับตำแหน่งวิงแบ็กเหรอวะคุณคงได้เห็นเรื่องบ้าเนี้ยครั้งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นแหละจากนั้นสโคก็ลบโพสต์นี้ออกไปครับแต่สุดท้ายครับอโมริมก็ไม่พ้นที่จะถูกนักข่าวเนี่ยถามถึงประเด็นนี้ครับก่อนอโมริมให้เหตุผลเรื่องของการจับเอาดอกูไปเล่นวิงแบ็กขวาว่าเขาเล่นให้เลเช่เขาก็เล่นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีคุณสมบัติที่เรามองหาถ้าดูประวัติการเล่นของดอกูเขาเล่นได้ทั้งสองฝั่งเขาเล่นฝั่งขวามาหลายครั้งและเราก็ต้องการวิงแบ็กที่เล่นได้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกับดาโลมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะบางครั้งคุณอาจต้องการนักเตะเท้าซ้ายในการไปยืนเป็นวิงแบ็กขวาเพื่อช่วยเชื่อมเกมและบางครั้งคุณอาจต้องใช้นักเตะเท้าขวาเพื่อเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษมากขึ้นซึ่งอโมริมครับก็พยายามอธิบายถึงเหตุผลแต่เชื่อไหมฮะว่าหลังจากที่สโคโพสต์เรื่องนั้นไปเนี่ยอโมริมก็ไม่เคยปรับเอาดอกูมาเล่นฝั่งขวาอีกเลยนะครับทีนี้ครับลองมาดู ตำนานอีกหนึ่งคนอย่างเวนรูนี่ที่ถึงขั้นออกมาติงอโมริมว่าเลอะเทอะเพอเจอร์และไร้เดียงสาครับเพราะกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยวาดฝันถึงการพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในสักวันหนึ่งโดยรูนี่ครับออกมา shot feel ว่าผมว่ามันไร้เดียงสาไปหน่อยที่อโมริมกล้าพูดถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะจากจุดที่แมนยูมันอยู่ตอนนี้มันดูห่างไกลจากคำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกโคตรๆเลยและการเข้ามาคุมทีมกลางซีซั่นโดยไม่มี pre-season เนี่ยผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากแต่เขากล้าพูดไปได้ไงว่าแมนยูจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมว่าเขาควรโฟกัสไปที่ตารางคะแนนตอนนี้ก่อนนะเรื่องนี้ครับดังไปถึงหูอโมริมทำให้เขาต้องออกมา fight กับรูนี่ครับโดยอโมริมบอกว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ไร้เดียงสานะเพราะถ้าผมบอกว่าเราจะเป็นแชมป์ลีกในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยมันอาจดูไร้เดียงสาแต่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันคือเป้าหมายของสโมสรและสโมสรต้องการกลับไปในจุดนั้นผมรู้นะว่าตอนนี้ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ต่างคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างผมเข้าใจเพราะผมเองก็เคยเป็นนักวิจารณ์หลังแขวนสตั๊ดมันเป็นเรื่องง่ายอ่ะมันเป็นงานง่ายที่เลิกเล่นฟุตบอลแล้วมานั่งวิจารณ์คนอื่นเป้าหมายของสโมสรของบอร์ดบริหารคือการกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนที่เราเคยทำได้ในอดีตเรากำลังยืนอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราต้องการกลับไปสู่จุดนั้นและผมไม่ได้ไร้เดียงสาหรอกนะนั่นคือเหตุผลที่ผมอยู่ที่นี่และเป็นเหตุผลที่ผมได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ 40 ปีนี่ครับก็เป็นการตอบกลับไปหาเวนรูนี่ซึ่งเป็นการยืนยันได้ชัดว่าอโมริมเนี่ยก็ไม่ได้ยอมให้ตำนานรุมถึงเพียงอย่างเดียวครับเขาเองก็หาโอกาสตอบโต้ตามความเหมาะสมเสมออย่างไรก็ตามครับชั่วโมงนี้หนึ่งเรื่องที่อโมริมถูกวิจารณ์อย่างหนักมันคือเรื่องของระบบ 3-4-2-1 ที่ยังดูห่างไกลกับคำว่า smooth เหลือเกินครับโดยแกรี่เนวิลครับกล่าวถึงเรื่องนี้ว่ายูไนเต็ดเล่นแย่กว่าที่พวกเขาเคยเป็นมาในยุคของโซชาหรือเทนฮากด้วยซ้ำเพราะไม่มีใครเข้าใจระบบของอโมริมพวกเขาดูเหมือนกำลังอยู่ในกรอบความคิดที่ว่านี่แผนของผู้จัดการทีมและเราต้องทำให้ได้แต่พอถึงสนามจริงระบบนี้มันดันใช้ไม่ได้เขาไม่ยอมปรับแผนให้เข้ากับนักเตะที่มีและนักเตะก็ไม่สามารถเล่นในแผนของเขาได้นี่คือปัญหาสำคัญทุกคนเคยตื่นเต้นกับการมาของอโมริมแต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่จริงหรือเปล่าจนอโมริมครับต้องออกมาโต้แย้งว่าปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ระบบ 3-4-2-1 ซึ่งอโมริมบอกว่าระบบไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ที่วิธีการเล่นปัญหาของทีมเราไม่ใช่ระบบเรามีปัญหาหลายอย่างเรายังทำตามบาง detail ที่ต้องการไม่ได้เรากำลังพยายามแก้ปัญหาเหล่านี้ระบบแต่ละระบบเนี่ยต้องการคุณลักษณะที่แตกต่างกันแต่ผมชัดเจนมากผมมีแนวคิดเดียวในการเล่นฟุตบอลและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นในขณะที่คริสเตียโน Ronaldo ครับอดีตตำนานอีกรายของแมนยูเนี่ยออกมาหนุนหลังอโมริมว่าปัญหาที่ยูไนเต็ดเผชิญอยู่ในเวลานี้ไม่ได้เกิดจากผู้จัดการทีมครับโดย Ronaldo กล่าวว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ชเสมอไป มันเหมือนกับตู้ปลาถ้าปลาที่อยู่ในตู้มันป่วยเนี่ยคุณเอามันออกมารักษาแล้วใส่มันกลับไปในตู้เดิมมันก็จะป่วยอีกปัญหาของแมนยูไนเต็ดก็เหมือนกันปัญหาไม่ใช่โค้ชเสมอไปมันลึกซึ้งกว่านั้นและถ้าผมเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยผมจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนและปรับเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีที่นั่นแม้จะมีคน support อโมริมครับแต่ในทุกๆวันเนี่ยมันก็ยังมีคำวิจารณ์ที่เข้ามาต่อต้านนักเตะแบบรัวๆจากบรรดาตำนานครับเช่นรอยคีนที่กล่าวว่านักเตะชุดนี้เหมือนจะอ่อนไหวกับคำวิจารณ์พวกเขาเล่นแบบกลัวผิดพลาดไม่กล้าลุยไม่กล้าตัดสินใจมันไม่ใช่สไตล์ของยูไนเต็ดแม้แต่เวนรูนี่ครับก็ให้ความเห็นในลักษณะเดียวกันโดยบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยเคยเป็นทีมที่สามารถโดนยิงก่อนแล้วกลับมาชนะได้แต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยเสียประตูแรกแล้วทุกอย่างก็พังไปหมดเลยหรือครั้งหนึ่งครับอโมริมเคยกล่าวตรงๆว่าทีมชุดนี้ที่เขาคุมอยู่อ่ะคือแมนยูไนเต็ดชุดที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งเขาบอกว่าเราคือแมนยูไนเต็ดชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ผมรู้ว่าสื่ออย่างพวกคุณเนี่ยอยากให้มันกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งแต่ที่ผมพูดแบบนี้เพราะเราต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นและเปลี่ยนแปลงมันผมรู้ว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้แต่เราต้องอยู่รอดในช่วงเวลานี้ผมไม่ได้ไร้เดียงสาเราต้องอยู่รอดในตอนนี้ไม่มีใครเถียงอโมริมครับเพราะแฟนบอลก็รู้ดีว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาเห็นกับตาในทุกๆ week เนี่ยมันคือแมนยูชุดที่ห่วยแตกจริงๆอย่างไรก็ตามครับถึงแม้อโมริมจะยอมรับตรงๆว่าทีมของเขามันห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์แต่อโมริมก็ยังไม่วายที่จะถูกตำนานวิจารณ์ครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมากล่าวว่าสิ่งที่อโมริมพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดพลาดเพราะมันจะทำลายขวัญกำลังใจของนักเตะซึ่งริโอกล่าวว่าถ้าคุณเป็นนักเตะของยูไนเต็ดแล้วได้ยินผู้จัดการทีมของคุณพูดแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรในขณะที่เจมี่คาราเกอร์ครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลก็ให้ความเห็นกับเรื่องนี้ว่ามันเป็นคำพูดที่ไร้สาระที่สุดที่ผมเคยได้ยินจากผู้จัดการทีมคนไหนมาเลยอ่ะเขาพูดแบบนั้นทำไมอ่ะแถมเขายังยิ้มตอนพูดด้วยนะเขาเองก็น่าจะรู้ว่าประโยคนี้มันมีความสำคัญแค่ไหนผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดแทนนักเตะแมนยูไนเต็ดเพราะครึ่งหนึ่งของนักเตะเหล่านี้มันคือตัวตลกแต่ผมจะประหลาดใจมากหากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาอย่างบอร์ดบริหารไม่ออกมาตำหนิเขาอย่างรุนแรงคุณไม่ควรพูดอะไรแบบนี้ในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดก็กลายเป็นว่าเหล่าตำนานครับที่เคยออกมาด่านักเตะปีศาจแดงในทุกๆ week เนี่ยต่างโดดมาปกป้องนักเตะในวันที่ผู้จัดการทีมวิจารณ์ว่าทีมของตนเนี่ยอ่อนที่สุดในประวัติศาสตร์ซะอย่างนั้นครับกลายเป็นว่าตอนนี้ยูไนเต็ดหรืออโมริมกระดิกตัวไปไหนก็จะถูกวิจารณ์ไปซะหมดครับและข้อต่อไปที่เราจะกล่าวถึงครับมันเกี่ยวข้องกับผลกระทบที่พวกเขาได้รับจากเสียงวิจารณ์เหล่านี้ครับภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าตำนานคือส่วนหนึ่งของความล้มเหลวหากเปรียบแมนยูไนเต็ดเป็นมหาวิทยาลัยครับตำนานเหล่านี้คงเปรียบเสมือนรุ่นพี่ที่ปากบอกว่าหูผมเนี่ยหวังดีกับรุ่นน้องผมเนี่ยหวังดีกับคณะแต่ตัวเองรับบทเป็นพี่วักว้ายด่าตลอด สั่งซ่อมด่าตลอดโจมตีเรารู้ว่าพวกเขาหวังดีครับเรารู้ว่าพวกเขาเคยผ่านความยิ่งใหญ่ในฐานะตำนานมาก่อนแต่ฟุตบอลยุคนี้มันต่างออกไปแล้วครับเมื่อก่อนพวกเขาเนี่ยแค่เจอผู้จัดการทีมบ่นหรือแย่สุดก็แค่ รอ1วันหลังแข่งแล้วหนังสือพิมพ์จะขึ้นหน้าหนึ่งพาดหัวด่าคุณจากนั้นคุณก็แค่กลับมาโฟกัสกับการซ้อมครับแล้วตั้งสมาธิโดยปราศจากเสียงรบกวนแต่สำหรับฟุตบอลยุคที่มีโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจเป็นสถานการณ์ที่คนยุครอยคีนไม่คุ้นเคยพวกเขาไม่ต้องรอข้ามวันเพื่อให้หนังสือพิมพ์พาดหัวด่าคุณเพราะแค่ระหว่างแข่งหรือเล่นจบแมตช์แค่1นาทีเนี่ยคุณทำอะไรผิดพลาดในสนามสักอย่างคุณก็จะโดนข้อความนับล้านในโซเชียลเนี่ยตราหน้าด่าคุณแบบไม่เหลือชิ้นดีครับและนักเตะในยุคนี้เนี่ยน้อยคนมากที่จะมีใครตัดขาดจากโลกโซเชียลได้เต็ม 100% ฉะนั้นครับข้อความที่ตำนานด่าพวกเขาหรือข้อความจากนักข่าวและแฟนบอลที่โจมตีใส่พวกเขาเนี่ยยังไงมันก็ต้องไปถึงนักเตะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับจนถึงขั้นที่อโมริมนะฮะเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าทุกครั้งที่เราแพ้หรือทำผลงานได้ไม่ดีก็จะมีผู้คนจำนวนมากออกมากดดันพวกเขาผ่านโซเชียลไม่ก็ผ่านสื่อจากนั้นพวกเขาก็กลับไปลงสนามได้พยายามแก้ไขสิ่งต่างๆแต่มันไม่ได้ออกมาในทิศทางที่มันดีขึ้นพวกเขาคิดมากเกินไปและไม่เล่นในแบบที่ควรจะเป็นมีแต่คนที่พูดถึงพวกเขาตลอดเวลาเดี๋ยวเพื่อนพูดบ้างละเดี๋ยวโซเชียลก็พูดบ้างละเดี๋ยวเหล่าตำนานก็ด่าบ้างละและนักเตะของเราดันใส่ใจเรื่องนี้เกินไปจนบางครั้งมันก็ยากที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ซึ่งนี่ครับอาจเป็นสาเหตุว่าทำไมนักเตะบางส่วนถึงย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดแล้วเล่นได้ดีกันแทบทุกคนเพราะบางทีครับที่เรอัลเบติสหรือสโมสรอื่นๆเนี่ยอาจไม่ได้มีตำนานมานั่งวิจารณ์มานั่งด่าตลอดเวลาครับแล้วบางครั้งครับมันก็ยากที่จะรับมือเหลือเกินเวลามีคนนับล้านเนี่ยมาพ่นข้อความเชิงลบใส่คุณตลอดเวลาและนั่นคือเหตุผลที่หลายๆสโมสรในยุโรปเลือกที่จะพึ่งพานักจิตวิทยาเพื่อเยียวยาจิตใจของนักเตะครับซึ่งมันมีประโยคหนึ่งของพาทริส เอฟราครับตำนานอีกคนของยูไนเต็ดที่น่าสนใจมากๆเขากล่าวสิ่งนี้ต่อหน้าตำนานคนอื่นๆเช่นรอยคีนแกรี่เนวิลแล้วก็เวนรูนี่โดยแต่ละคนนะครับทั้ง4คนเนี่ยมีดีกรีเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงกันทั้งสิ้นและสิ่งที่เอฟราได้กล่าวไว้ก็คือแกรี่ฉันรู้นะว่าบางครั้งเนี่ยนายก็มีอารมณ์ร่วมไปกับผลงานของนักเตะชุดปัจจุบันของเราและบางครั้งนายก็อยากแนะนำบางอย่างแก่พวกเขาในฐานะที่นายเป็นรุ่นพี่คุณก็ด้วยนะรอยเพราะคุณเคยเป็นกัปตันของแมนยูไนเต็ดชุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคุณเองก็อยากตบบ่าเด็กๆในฐานะผู้นำมากกว่าการมานั่งด่าพวกเขาผ่านการวิจารณ์จำได้ไหมตอนที่เรายังเป็นนักเตะเนี่ยเราเคยสู้กับอะไรบ้างเราต้องสู้กับคู่แข่งสู้กับตัวเองบางครั้งต้องสู้กับเจ้านายของเราแต่ดูนักเตะตอนนี้ของเราสิพวกเขาต้องสู้กับอดีตตำนานของสโมสรและต้องสู้กับโซเชียลมีเดียพวกเขาเลยมีปัญหากับการรับมือผมเข้าใจพวกคุณนะบางครั้งผมก็อยากโทรไปหาแรดฟอร์ดเพื่อแนะนำบางอย่างแต่ผมไม่ทำเพราะผมต้องการให้แรดฟอร์ดโตด้วยตัวเองผ่านการร่วมงานกับผู้จัดการทีมของตัวเองด้วยผมรู้ว่าการทำรายการมันเป็นอย่างไรบางครั้งโปรดิวเซอร์ต้องการให้คุณพูดสิ่งที่น่าสนใจที่สุดยิ่งแรงยิ่งดีแต่ผมทำไม่ได้และผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะกับการวิจารณ์นักเตะของตัวเองเนี่ยผมพอแล้วเอฟราครับเคยออกมายืนยันว่าเขาขอเป็นตำนานคนหนึ่งที่ขอพอแล้วกับการเป็นรุ่นพี่ที่คอยตามด่ารุ่นน้องตลอดเวลาเพราะผ่านมาเป็น10ปีครับไม่เห็นว่าคำด่าประโยคไหนจะเปลี่ยนสโมสรได้เลยสักประโยคเดียวที่สำคัญครับสมัยที่บรรดาตำนานยังเล่นอยู่เนี่ยก็ไม่เคยมีใครถูกรุ่นพี่ไล่ด่าตามโทรทัศน์หรือช่อง YouTube ครับเราไม่เคยเห็นไบรอัน ล็อบสัน ออกมาด่ารอยคีนผ่านทีวีเราไม่เคยเห็นเอริกคันโตนาออกมาด่าเวลูนี่ในช่อง YouTube มาก่อนแต่ดูยุคนี้ฮะเราเห็นบรูโน่โดนรอยคีนด่าเราเห็นคนนู้นคนนี้เบอร์บาตอฟด่าฮอยลุนวิจารณ์เซิร์กซีนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งสมัยที่พวกเขายังเล่นอยู่ไม่มีใครมา blame พวกเขาอย่างนี้ครับคำถามคือแล้วทำไมตำนานเหล่านี้ถึงต้องสร้างภาระเพิ่มให้กับอโมริมแล้วก็สร้างภาระเพิ่มให้กับนักเตะยูไนเต็ดชุดนี้ทั้งที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ย่ำแย่เพียงพออยู่แล้วแต่เราก็เข้าใจได้ว่านี่มันเป็นงานของพวกเขาครับและพวกเขาจะมีงานก็ต่อเมื่อคำพูดกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่งแรงยิ่งมีคนพูดถึงยิ่งแรงยิ่งมีคนฟังยิ่งแรงยิ่งมีงานครับและจะมีอะไรพีคไปกว่าการด่าอดีตสโมสรตัวเองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมนะฮะแต่ช่วงท้ายของคลิปนี้ครับเราขอปิดเรื่องราวด้วยประโยคของอดีตตำนานอีกคนอย่างโอเล่กุนนาโซชาครับที่กล่าวถึงจุดสูงสุดในฐานะกุนซือปีศาจแดงของตนว่าผมยังยืนยันคำเดิมว่าการพาแมนยูไนเต็ดจบอันดับ 2 และอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่ได้แย่เมื่อเทียบกับความเข้มข้นของลีกเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศในบอลยุโรปพอผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจและเห็นด้วยกับสิ่งที่มูรินโญ่พูดเพราะตอนนั้นมูรินโญ่พูดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้สำเร็จคือการพาแมนยูไนเต็ดไปถึงอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกได้ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับในยุคของเซอร์อเล็กเนี่ยหากยูไนเต็ดจบได้แค่อันดับ 2 ในลีกสำหรับแฟนผีมันเหมือนแบบโอ้โหเหมือนโลกถล่มครับมันเศร้ามากมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ครั้งหนึ่งในยุคของมูรินโญ่กุนซือรายนี้เคยบอกว่าการพาแมนยูจบอันดับ 2 ในลีกเนี่ยคือหนึ่งในเรื่องที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตครับแล้วมาวันนี้ฮะโซชาเป็นอีกคนที่เห็นด้วยกับคำพูดของมูรินโญ่ว่าการพาทีมเนี้ยจบได้อันดับ 2 ในลีกเนี่ยทั้งที่มีแต้มห่างกับอันดับ 1 เป็น 10 แต้มเนี่ยมันคือจุดสูงสุดโคตรๆแล้วและสิ่งนี้ครับสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่แค่ไหนและนี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ครับยูไนเต็ดในยุคหลังเซอร์อเล็กเนี่ยเปลี่ยนกุนซือมาแล้วนับไม่ถ้วนครับเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนนักเตะเปลี่ยนโครงสร้างสโมสรแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเสียงวิจารณ์จากตำนานของพวกเขาเองและเสียงวิจารณ์เหล่านี้ครับถูกพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและผู้ที่พูดมันขึ้นมาเนี่ยมันคือคนที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรซึ่งปีศาจแดงครับเคยเป็นทีมที่มีอดีตเป็นแรงผลักดันแต่ทุกวันนี้ครับอดีตกำลังกลายเป็นภาระให้กับคนในยุคปัจจุบันจนพวกเขาแทบจะแบกรับไม่ไหวครับและคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเสียงวิจารณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบด้านของแมนยูไนเต็ดเห็นด้วยกับปาทริสเอฟล่าไหมในการออกมายืนยันว่าตำนานควรหยุดวิจารณ์นักเตะได้แล้วลองคอมเมนต์บอกเราครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูแล้วชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับขอบสนามด้วยนะจ๊ะ